โครงการ AFTERKLASS Camp เนี่ยนะครับเกิดจากการที่เรามีการสำรวจเรื่องของความคิดเห็นของเด็กที่อยู่ในแพลตฟอร์มของเราเนี่ยว่าสิ่งที่เขาอยากรู้สิ่งที่เขาอยากเป็นสิ่งที่เขาอยากทำคืออะไรก็ปรากฏว่าเรื่องของการทำธุรกิจเนี่ยเป็นเรื่องหลักที่เขาต้องการที่จะทำเด็กรุ่นใหม่เนี่ยต้องการที่จะทำอะไรที่เป็นของตัวเองเขาเขาโตมากกว่าที่เราคิดเขามักจะถามว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันช่วยทำอะไรให้มันดีขึ้นไหมช่วยสังคมบ้างหรือเปล่าช่วยให้คนรู้สึกเป็นอยู่ดีขึ้นไหมเราก็เลยเอาเรื่องของโจทย์ที่เด็กอยากได้เนี่ยมาทำเป็นตัวแคมป์ซึ่งภายในหลักสูตรของการจัดทำแคมป์เนี่ยมันจะมีหลายเรื่องมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการการตลาดเรื่องของผู้บริโภคเรื่องของเทคโนโลยีแล้วก็เรื่องของการบริหารจัดการด้านการเงินซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันก็จะทำให้การจัดทำแผนธุรกิจเนี่ยมันมีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
คือของหนูคือหนูไม่รู้จัก AFTERKLASS มาก่อนเลย แล้วก็คือเห็นว่ามีค่าย แล้วหนูอยากเก็บพอร์ตเพราะว่าแบบม หก จะเผื่อจะเข้ามหาลัยง่าย
ตอนแรกก็ยังไม่รู้เลยว่า hackathon คืออะไร ก็สมัครเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ไปเห็นใน Netflix มีซีรีส์ก็ดูก็ตามนั้นเลยค่ะ ก็อยากอยากเข้าค่ายมากค่ะ
รู้สึกสนุกแล้วก็เจอเพื่อนๆที่ตอนนี้ก็แบบสนิทกันแล้ว
ของหนูก็คืออยากมีธุรกิจของตัวเองก็เลยว่าค่ายนี้น่าจะมีพื้นฐานสมมติเราแบบไปต่อยอดในอนาคตอย่างเงี้ยก็เลยลองมาสมัครดูแล้วก็แบบโอ๊ยติดอะไรเงี้ยดีใจบอกที่บ้าน ค่ะ
คือของหนูหน้าที่เป็น ซี อี โอ ค่ะ เป็นหน้าที่ที่เราต้องแบบคอยดูองค์รวมอะค่ะ แล้วก็ช่วยเพื่อนทำในสิ่งที่เพื่อนไม่ได้ แล้วก็รวมถึงเรื่องการตลาด ซึ่งก็เป็นเรื่องที่แบบเรื่องใหม่มากๆ แล้วก็ตอน pitch คือหนูก็รู้สึกว่าแบบกล้าขึ้นนะ แบบพัฒนาตัวเองมากๆเลยแบบ ต่อไปนี้เดี๋ยวจะไปเป็นเซลล์แล้ว
ส่วนคีนเป็น ซี เอฟ โอ ค่ะ ก็คือดูเรื่องการเงินของกลุ่มแบบคนลงทุนเท่าไหร่ถึงจะแบบว่าเป็นผลของกำไรของบริษัท เราไม่เคยรู้เลยว่าต้องเอาตัวไหนมาคำนวณเอาอย่างนี้มาคำนวณได้ไหมจะได้เงินคืนทุนกี่ปีกำไรบริษัทจะเท่าไหร่หรือว่าแบบว่าต้นทุนอันนี้ประมาณไหนจะพอไหมอะค่ะ อันนี้ก็คือแบบได้ความรู้จากตรงนี้ที่พี่เขาสอนมาด้วยค่ะ
เป็น ซี ที โอ นะคะ ก็เกี่ยวกับเทคโนโลยี เรื่องหน้าตาแอป หรือว่าการแบบคอยหาจุดอ่อนของแอปอื่นๆอะไร แล้วก็มาปรับใช้ของแอปเราอะไรเงี้ยค่ะ
ของหนูเป็น ซี ดี โอ ค่ะ ก็คือเป็นดีไซน์ แต่ตัวที่หนูทำก็คือจะเป็นตัว prototype ของแอปอะค่ะ ก็คือที่โชว์ อยู่ที่เห็นตอน pitch นะคะ รู้สึกว่าได้ improve ตัวเองตรงไปฝึกทำได้ลองทำแล้วก็ตอนนี้ก็คือทำคล่องทำคล่องอยู่ระดับหนึ่งเลย
ก็ก็ท้าทายก็ก็รู้สึกว่า อุ๊ยไม่ได้เตรียมมา อุ๊ย
<laughs> รู้สึกว่าแบบอ้าว
อุ๊ยยังไงด
เอีอรู้สึกว่าถามคำถามที่แบบอ้าวคิดว่าแน่ๆเลยแน่ๆเลยคำถามนี้อ้าวถามจริงๆด้วย
อืม ถามจริง ๆ ด้วย โหดน้อยลงนิดนึงค่ะ
เออแต่จะบอกว่าคือกรรมการตอนที่นั่งอยู่คือดูโหดมากเลยนะคะแต่พอ
ใช่แต่พอข้างหลังแบบน่ารักมากแบบคนเหมือนคนละคนเลย
ข้างหลังเวทีคือน่ารักมาก ใช่
เขามาคุยแบบเออเป็นไงบ้างแบบสู้ๆนะอะไรอย่างงี้
อยู่ใน character แทนเลยไง
ใช่พอ character แบบกรรมการปุ๊บคือโอ้โหด
ใช่ อือหือ
คือหนูเหมือนแบบว่าได้สังคมใหม่หมายถึงเพื่อนเขาก็มีแนวคิดของเขาเองอะค่ะ คือวันแรก ๆที่เจอกันเพื่อนมีแบบแนวคิดใหม่มาเสนอแบบเยอะมากก็มีความคิดที่โอ้ว้าวมีคนคิดอย่างนี้ด้วยเหรอแบบเราก็ทำได้ เพราะว่ามีเพื่อนแบบที่เขาพอจะช่วยเราได้แล้วก็พี่โค้ชที่เขาแบบให้ความรู้แบบแทบทั้งหมดเลยที่เขาจะรู้มาใช่
ได้เรียนรู้สิ่งที่ไม่รู้จากห้องเรียนปกติค่ะก็ไม่มีให้เรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากให้น้องๆคิดว่ามันเป็นบันไดอีกขั้นหนึ่งที่น้องจะก้าวไปในมหาวิทยาลัยนะคะ อยากให้ลองมากันดู เพราะว่าไม่ว่าจะเข้าสายไหนก็ตามบริหารมันวนอยู่รอบตัวเราอยู่แล้วอะค่ะ อยากให้ลองมาจริงๆ
มาช่วยผลักดันกันเพราะว่าค่ายนี้เขาดีจริงแบบรีบมาทำให้ค่ายเขาดังกันค่ะเราจะได้แบบว่า
ปังๆ
ไปองค์ปังๆปัวะ
ในในฐานะที่ผมเป็นคนไทยแล้วก็ผ่านมาก่อนนะครับผมผมก็เชื่อว่าจริงๆเรายังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับในเรื่องของศักยภาพเชิงแข่งขันกับประเทศเพื่อนบ้านนะครับเพราะว่าตอนนี้เพื่อนบ้านเขาก็ค่อนข้างไปไกลแล้วรุ่นที่เราเห็นเนี่ยประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ คนเนี่ยอันนี้อาจจะเป็น top แต่ว่าผมเชื่อว่าเราต้องสร้างคนประเภทนี้ให้เยอะกว่านี้นะครับคืออย่างน้อยเนี่ยสมมติรุ่นหนึ่งหกแสนคนเนี่ยทั้งประเทศเนี่ยเราควรจะมีอย่างน้อย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เป็นแบบนี้นะครับก็อยากให้มีโครงการดีๆแบบนี้เยอะๆขึ้นแล้วก็เปิดโอกาสให้กับเด็กๆเนี่ยเข้ามาจอยเอ่อ knowledge พวกนี้เยอะขึ้นครับก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยได้สมัครเข้ามาเพราะว่ากิจกรรมทุกอย่างเนี่ยเราพยายามออกแบบให้มันสนุกแล้วก็พี่ๆทุกคนพยายามให้ความรู้น้องๆเต็มที่มากๆนะครับก็ถ้ามีคำถามหรืออยากสมัครเข้ามาเนี่ยสามารถติดต่อมาได้ที่ afterclass dot com นะครับ
และในปีนี้เราก็จะมีการทำขยายเรื่องของการทำ Business Camp เนี่ยไปในระดับโรงเรียนมากขึ้น เพื่อจะให้เกิดการแพร่ขยายแล้วก็การต่อยอดแนวคิดต่างๆ มากขึ้นนะครับ ก็สำหรับน้องๆที่มีความสนใจนะพี่คิดว่า AFTERKLASS เนี่ยเป็นเวทีที่จะช่วยหล่อหลอมให้เรามีความเป็นมนุษย์ที่เต็มที่นะทั้งเรื่องของการทำทำงานทำธุรกิจการใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อน การบริหารจัดการด้านการเงิน ซึ่งทักษะทั้งหมดนี้เราเรียกว่า Life Skill ซึ่ง Life Skill เนี่ยมันจะเป็นตัวสำคัญที่ทำให้สามารถเราใช้ชีวิตอยู่ในโลกที่มีการแข่งขันมากขึ้นมี disruption เกิดขึ้นตลอดเวลา มันจะทำให้เราสามารถอยู่ได้อย่างยั่งยืนและก็มีความสุขครับ